ทักทายครับเพื่อนๆ ผมโป้ยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number eight Snap Channel นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบถ่ายภาพชอบแต่งภาพนะครับ ที่สำคัญบ้ารถซิ่งชอบเสพสื่อเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับแปลว่าเพื่อนๆเป็นคนคล้ายๆกับผมนี่แหละครับ ไหนๆเราก็คล้ายกันแล้ว ฝากติดตามกด Subscribe ไว้ให้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับ Lightroom นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ Lightroom พี ซี นะครับ พอดีมีเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยคอมเมนต์ว่าช่วยแต่งรูปบน Lightroom โทรศัพท์ให้ดูหน่อยนะครับ ก็วันนี้มาจัดให้ตามคำขอนะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น OnePlus นะครับ เป็น Android นะครับ ซึ่ง Lightroom ใน Android และ iOS เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมใช้เป็น Android แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เข้าไปที่โปรแกรม Lightroom นะครับ เราจะเข้ามาที่ Lightroom โอเคครับ เราก็เพิ่มภาพถ่ายเข้ามาใน Library เราก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกที่รูปภาพที่เราเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันที่หน้าตกแต่งนะครับ ก็จะมีเมนูมีอันแรกก็เป็น อันนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ มีแบบเลือกแก้ไขครอบตัดนะครับ โปรไฟล์ auto อย่าง auto เนี่ยถ้ากดเขาก็จะคำนวณแสงให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วก็จะมีแสง มีสี เอฟเฟกต์รายละเอียดนะครับ optic รูปร่างนะครับ ค่าที่ตั้งไว้ก็เหมือน preset นั่นเองครับ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะครับ ผมจะมาตรงหัวข้อ เอฟเฟกต์ นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างด้านบนจะมีคำว่าพื้นผิวนะครับ เราจะดันพื้นผิวไปด้านขวานะครับ อ่า ก็คือ texture นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยการแต่ง Lightroom บนโทรศัพท์นะครับ กับบน พี ซี เนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อความคมชัดนะครับ ก็จะดันมาทางขวาเช่นกันนะครับ ลบหมอกควันนะครับ ตรงนี้ถ้าลบออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าดันมาทางนี้ภาพก็จะเข้มนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมจะดันมาประมาณนี้นะครับ ให้มันเข้มสักเล็กน้อยนะครับ Vignette นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบมืดนะครับ ดันมาทางซ้ายขอบจะมืด ดันมาทางขวาก็สว่างนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ขอบมืดเนี่ยก็ดันมาทางซ้าย แต่ภาพนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ ปล่อยไว้นะครับ จุดกึ่งกลางตรงนี้ก็คือเลือกจุดกึ่งกลางของขอบมืดตะกี้นั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ไฮไลท์ปรับได้เช่นกันนะครับ เป็นส่วนของขอบมืดตะกี้นะครับ ตรงนี้เราก็ปล่อยไปนะครับ เสร็จจากหัวข้อนี้แล้วเราจะมาต่อมานะครับ เป็นรูปหลอดสีนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะมีอุณหภูมิครับ ก็คือ temp เหมือนบน พี ซี เช่นกันครับ ถ้าเอาอุณหภูมิอุ่นๆก็ดึงมาทางขวานะครับ หรือถ้าชอบเย็นๆก็ดึงมาทางซ้ายนะครับ ภาพนี้ผมจะดึงอุณหภูมิมาทางขวาเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะมาก ความสดของสีนะครับ แล้วก็ความอิ่มสีนะครับ ความอิ่มสีเนี่ยก็คือเหมือนเหมือน saturation บน พี ซี นั่นเองครับ ก็ถ้าดันมาทางขวานะครับ ก็จะสด ดันมาทางซ้ายก็จะจืดลงไปนั่นเองครับ เหมือนกัน ความสดของสีก็เช่นกันครับ ดันมาทางขวาก็จะจืดนะครับ ดันมาทางซ้ายก็จะเข้มขึ้นมานะครับ โอเค ทั้งความสดของสีผมจะดันกลับมาทางซ้ายนะครับ ให้ภาพได้อารมณ์ dark ๆนิดๆนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่รูปพระอาทิตย์นั่นเองครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนบน พี ซี เช่นกันครับ การรับแสงก็คือ exposure นั่นเองครับ ดูว่า exposure ของเราเนี่ยมันสว่างมากน้อยเราพอใจหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่พอใจก็ปรับมาทางขวาก็จะสว่างนะครับ ปรับมาทางซ้ายก็จะมืดนะครับ ภาพนี้ผมจะปล่อยประมาณนี้นะครับ ส่วนของ contrast ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราดันมาทางขวาก็จะมืดนะครับ contrast ก็จะขึ้นเข้มนะครับ ถ้ามาทางซ้ายก็จะสว่างขึ้นนะครับ ไฮไลท์ก็จุดสะท้อนเหมือนเดิมครับ อ่า ให้ดูตรงแสงสะท้อนนะครับ ก็ถ้าเราดันมาทางขวาเนี่ยไฮไลท์มันก็จะสว่างนะครับ มาทางซ้ายก็จะลบไฮไลท์ออกไปนะครับ ผมจะดันมาทางซ้ายเล็กน้อยนะครับ shadow นะครับ เงา ตรงนี้เหมือนกันครับ ถ้าเราดันมาทางขวาก็จะสว่างครับ ลบเงาทิ้งไปหมดนะครับ แล้วก็ถ้ามาทางซ้ายก็จะมืดนิดนึงนะครับ เงาก็จะขึ้นชัดนะครับ เลือกตามความเหมาะสมครับ สีขาวสีดำก็เหมือนกันครับ สีขาวก็ลดมาทางซ้ายก็ได้ครับ ในส่วนของสีดำเนี่ยผมจะเพิ่มขึ้นมาทางขวาเล็กน้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ครอบตัดนะครับ ก็จะสามารถ crop ภาพได้นะครับ ตามต้องการเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ไปแบบเลือกครับ อ่า ตรงแบบเลือกนี่ก็คือเราจุดลงไปนะครับ ก็สมมติเราระบายตรงรถนั่นเองครับ ผมระบายตรงรถนะครับ แล้วก็ทำการปรับ contrast นะครับ เขาก็จะปรับ contrast ให้นะครับ อืม ประมาณนี้ครับ สำหรับแบบเลือกก็เหมือนการ retouch บางจุดนะครับ เหมือนใน พี ซี เช่นกันนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือรูปก่อนแต่งนะครับ แล้วอันนี้ก็คือรูปหลังแต่งเสร็จนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ครับ การแต่งรูป Lightroom บนมือถือนะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาลงลึก detail ต่างๆให้นะครับ ส่วนตัว Lightroom ที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นตัวฟรีนะครับ บนโทรศัพท์ไม่ได้มีการซื้อรายเดือนเพื่อที่จะเพิ่ม option นะครับ ก็จะใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าประมาณนี้เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ พอเสร็จแล้วก็กดตรงจุด สาม จุดด้านขวามือนะครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มไปยังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถบวกเข้าไปนะครับ อัลบั้มก็ตั้งอัลบั้มได้นะครับ กดตกลงนะครับ ก็จะเพิ่มภาพเข้ามาในอัลบั้มของเรานะครับ อ่า ปรากฏเข้าไปที่อัลบั้มของเรานะครับ แล้วกดเพิ่ม ก็คัดลอกหนึ่งภาพถ่ายไปยังเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะเพิ่มอัลบั้มมาให้เรานะครับ ก็กดซ้ายมือครับ กลับมา อ่า จะเห็นรูปของเรามาตรงนี้แล้วนะครับ อ่า นี่คือรูปที่เราแต่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือก่อนแต่ง อ่า อันนี้คือหลังแต่ง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Lightroom บนมือถือวันหลังจะมาเพิ่มให้นะครับ ลองแต่งดูครับ เอาเป็นว่าผมว่าจริงๆเนี่ยดูคลิปการแต่งบน พี ซี ผมก็ได้ครับ แล้วก็มาแต่งกับมือถือก็ได้ครับ จริงๆเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย แค่เป็นเวอร์ชันโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองครับ สำหรับวันนี้ผมโป้ Number eight Snap ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ